สำหรับโครงการก่อสร้าง ตรงนี้ก็จะเป็นโรงแรมสูง 8 ชั้นนะครับ แล้วเราก็อยู่ชั้นที่ 9 ผมจะไม่พูดถึงว่าลิฟต์ที่ว่านั้นจะเป็นลิฟต์ยี่ห้ออะไรนะครับ เพราะว่าลิฟต์ทุกๆยี่ห้อก็จะมีลักษณะที่คล้ายๆกัน โครงการที่จะติดตั้งลิฟต์โดยสารนั้น สำหรับโครงการก่อสร้างที่จะต้องมีก็คือตรงนี้ครับสำคัญที่สุด ตรงนี้ผมเรียกว่า hook นะครับ hook ตัวนี้ก็เอาไว้สำหรับ maintenance ในการ ดึง อุปกรณ์ ผมเรียกว่าจักรกลหนักนะครับ ตัวนี้ก็คือเครื่องลิฟต์ ซึ่งเครื่องลิฟต์ในรูปแบบใหม่นี้ก็จะเป็นลิฟต์แบบไม่มีเกียร์นะครับ ก็จะประหยัดพื้นที่มากๆ สิ่งที่ทาง โครงการจะต้องเตรียมไว้ให้ก็คือในเรื่องของการเจาะ พื้นนะครับ เจาะพื้นเพื่อที่จะทิ้งสลิงลงไปข้างล่าง ซึ่งปัจจุบันนี้ ลิฟต์ ลักษณะนี้ก็สามารถที่จะติดตั้งแบบ ไม่มีห้องเครื่องก็ได้นะครับ แต่ว่าโครงการนี้เป็นโครงการที่ละเอียดนะครับ ก็คือทำห้องเครื่องเอาไว้ให้ แล้วก็โครงการนี้ก็จะทำ ระบบ ช่องระบายอากาศนะครับ ช่องระบายอากาศที่เห็นนั้นนะครับ ก็ ครับก็เพื่อที่จะ ระบายอากาศภายในนะครับ แล้วตรงนี้ก็จะเป็นเรื่องของ การ ติดตั้งตู้ control นะครับ ลิฟต์ตัวนี้ก็จะเป็น ใช้ control จากประเทศจีนนะครับ ซึ่งก็เป็น popular มากสำหรับประเทศไทยตอนนี้นะครับ สิ่งที่ทางโครงการก่อสร้างจะต้องเตรียมไว้อีกอันหนึ่งก็คือ ตรงนี้ครับ ช่องสำหรับสลิง governor สลิง governor นี่คือ จะเป็นตัวสลิงที่วิ่งตามลิฟต์นะครับลิฟต์วิ่งขึ้นวิ่งลงสลิงตัวนี้ก็จะต้องวิ่งขึ้นวิ่งตามลง ตามตู้ลิฟต์ด้วยนะครับ แล้วก็ ตัวนี้ฮะสลิงตัวนี้ครับ แล้วตัวนี้จะมีสาย นะครับกรณีที่ลิฟต์โดนล็อกระบบไฟฟ้าก็ต้องตัดการทำงานด้วย ก็โดยการต่อเชื่อมสายตรงนี้นะครับ